สวัสดีค่ะ พบกับช่อง yaหยีไลฟ์สไตล์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ช่องนี้ด้วยนะคะ วันนี้ยาจะพามาทำหม่าล่าราเมงรวมมิตร สูตรฉบับของยาเองค่ะ เรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลย วัตถุดิบอันดับแรกก็จะมี ซอสหม่าล่า สาหร่ายอบแห้ง เส้นราเมง บะหมี่ผสมผัก อันนี้ส่วนตัวชอบจะใส่ไปด้วยนะคะ ปลาหมึกวง เบคอน เห็ดเข็มทอง เรามาตั้งกระทะใส่น้ำกันเลยค่ะ จุดไฟเลย พอน้ำเดือดเราก็ใส่เส้นราเมงลงไป
Oh no.
ราเมงของเราเก็บไว้นานเกินมันไม่เป็นเส้นแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรกินได้อยู่ดี ใส่บะหมี่ลงไปเลย เส้นเหนียวนุ่มมากเลยค่ะ ใส่เครื่องเคียงของเราไปต้มให้สุก ส่วนตัวชอบแค่นี้ก็ใส่แค่นี้นะคะ พอสุกแล้ว ก็จัดใส่ถ้วยค่ะ ใส่แบบจุกๆไปเลย ทำเองกินเองนะคะ ใครชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นไปเลยค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมากเลย ลองไปทำกินกันดูนะคะทุกคน ใส่น้ำซุปหม่าล่าลงไปค่ะ หอมน่ากินมากเลยค่ะ
Oh my god.
ลองไปทำกินกันดูนะ ใส่กระเทียมเจียว แล้วก็สาหร่ายไข่ลวก เสร็จแล้ว enjoy ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ว่ายาจะพาไปทำเมนูอะไรอีก บ๊ายบายค่ะ